เราจะเริ่มต้นใหม่อย่างมีความหมายและคุณค่า การเกิดใหม่แห่งดวงวิญญาณของเราจะไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดเลย เราจะเดินอยู่บนเส้นทางของความรักและความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริง ไม่ว่ากระแสธารจะเชี่ยวกราดรุนแรงสักปานใดก็ตาม เราจะใช้ทุกลมหายใจในชีวิตด้วยความทรนงและมุ่งมั่น จูนจิต Mindset DNA เขียนโดยอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข Super Tuner ผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset และวิธีการใช้ชีวิต เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy บทที่ 5 episode ที่ 2 เราจะใช้ชีวิตด้วยความหวังและความใฝ่ฝันอันสูงส่ง เราเชื่อมั่นหัวใจของเรา และเราเชื่อมั่นในความดีงาม เราจะเชื่อมั่นในพลังยิ่งใหญ่ของจักรวาล เราเชื่อมั่นในความอ่อนโยนและความอ่อนน้อม เราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยความตื้นตันใจและซาบซึ้งในชีวิต เราจะหล่อหลอมตัวเองและดวงวิญญาณของเราให้กลายเป็นพลังงานสูงสุดในการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เราจะสร้างตำนานให้โลกจารึกว่า ครั้งหนึ่ง เราได้มีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้อย่างยิ่งใหญ่และงดงาม เราขอเดิมพันชีวิตของเราไว้ด้วยความหวัง ด้วยความรัก และด้วยความดี เราจะสั่นสะเทือนความรักของเราอยู่ตลอดเวลา เราจะละทิ้งตัวตนที่อ่อนแอและไร้ค่า เราจะใช้เวลาทุกวินาที ทุกลมหายใจ ทุกโมงยาม เพื่อเติมเต็มพลังความรักและความดีงามให้กับชีวิตของเราตลอดไป นี่กระมังคือจุดมุ่งหมายของสำนึกรู้อันยิ่งใหญ่ ที่เราจะได้ดื่มด่ำรสชาติแห่งสติปัญญา ซึ่งแผ่ซ่านไปสู่ทุกอนูเซลล์แห่งชีวิต เข้าสู่ DNA หรือเซลล์ในชีวิตของเรา เราพร้อมที่จะผ่านแบบฝึกหัดและบทเรียนทุกรูปแบบ เพื่อหล่อหลอมประสบการณ์ชีวิต สู่ความสำเร็จ อุดมสมบูรณ์ และความสำเร็จอย่างแท้จริง เพราะชีวิตของเราคือชีวิตที่สูงส่งด้วยความรัก และความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ เราไม่ลืมที่จะรักตัวเองและมอบสิ่งดีให้กับตนเอง เราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยสมาธิและจิตสำนึกรู้อันลึกซึ้ง เราจะฝึกฝนตัวเองเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณของเราออกจากความโง่เขลา และความไม่รู้ เราจะดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวย และความอิ่มเอมมาสู่ชีวิตของเราทุกลมหายใจ เราจะใช้หัวใจที่บริสุทธิ์และความใฝ่ฝันที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ล้มเลิกกลางคันเด็ดขาด เราจะขอเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เพื่อยืนหยัดอยู่บนเส้นทางที่เราเป็นผู้เลือก เราไม่ได้เกิดมาบนโลกนี้ด้วยความพ่ายแพ้ แต่เราเกิดมาเพื่อชื่นชมและซึมซับดวงวิญญาณของเราว่า เราคือสายเลือดอันยิ่งใหญ่แห่งบรรพบุรุษ เราจะใช้ชีวิตด้วยความเพียรพยายามที่จะนำพาชีวิตของเราไปสู่แสงตะวัน มิว่าการเวลาจะผ่านพ้นไปนานสักแค่ไหน เราไม่เคยหยุดยั้งที่จะก้าวเดินไปสู่สิ่งที่เราปรารถนาอย่างแท้จริง นี่คือเจตจำนงอันแรงกล้าที่เราจะยืนหยัดและยืนยันกับตัวเองว่า เราจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด เราจะทำปัจจุบันขณะให้ดีที่สุด เพราะเราเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง เราไม่ได้เกิดมาด้วยความบังเอิญ แต่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ด้วยวัตถุประสงค์ที่ยิ่งใหญ่ เพื่อใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขและสง่างามที่สุด เราจะทนุถนอมชีวิตด้วยความรัก เราจะขอเอาชีวิตเป็นเดิมพัน หากยังไม่ถึงฝั่งฝัน ตามความปรารถนาที่มุ่งหมาย เราจะไม่ล้มเลิกเป็นอันขาด เราจะปฏิญาณกับเจตจำนงต่อฟ้าและจักรวาล เราจะประกาศเจตนารมณ์ต่อผู้คนบนโลกใบนี้ว่า เราจะใช้ชีวิตอย่างซาบซึ้งและขอบคุณในหัวใจของเรา เราจะระลึกเสมอว่าเราเป็นคนที่โชคดีที่สุด เราจะบอกกับตัวเองทุกคืนวัน และทุกโมงยามว่าเราคู่ควรได้รับสิ่งต่างๆ ที่จักรวาลจะหยิบยื่นให้ตามที่เราปรารถนา เราจะดื่มด่ำกับชีวิตของเราทุกลมหายใจ ทุกเวลานาที ในฐานะของผู้ให้ และผู้รับในโลกนี้อย่างมีความสุข เราจะหัวเราะให้ดังที่สุด เพื่อให้โลกรู้ว่าเรามีความสุข เรามีความหวัง เรามีความใฝ่ฝัน และเรามีความตระหนักรู้เหนือสิ่งอื่นใด เสียงหัวเราะของเราจะร่าเริงในทุกโมงยาม เราจะไม่หวั่นไหวต่อความผิดพลาดใดๆ แต่เราจะเรียนรู้และจดจำเพื่อปรับปรุงแก้ไขชีวิตให้ก้าวไกลไปสู่สถานการณ์ที่ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นเรื่อยๆ จบ บทที่ 5 episode ที่ 2 ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข Super Tuner โปรดติดตาม episode ที่ 3 ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ